สวัสดีค่ะฟางเพชรยนต์นะคะ วันนี้ฟางมีกระบะเข้าใหม่นะคะ สวยๆมารีวิวค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Revo 2.4G ปี 2018 นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงิน 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ บอกเลยนะคะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ราคา 610,000 บาทเท่านั้นนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าตัดต่อมาแน่นอนค่ะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมท้ายคลิปได้เลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับทะเบียน 6 กไก่สเสือ 248 กรุงเทพมหานครค่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ สวยๆเลย มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ มีไฟ Daytime Running Light นะคะ มาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ไฟหน้านะคะ ใสๆสวยๆเลย ถัดมานะคะ ในส่วนของล้อได้เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะคะ ยางปี 21 ค่ะ แม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ รับประกันโครงสร้างทั้งคันเลยนะคะ ไม่มีชนหนักนะคะ ตัดต่อมาแน่นอนค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะ และได้เป็นกระจกเดิมแท้นะคะ จากโรงงานทุกบานเลย กระจกเดิมแท้โรงงานทุกบานเลยนะคะ ภายในนะคะจะได้เป็นโทนสีดำนะคะ สวยๆเลย ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายด้วยสีขาวค่ะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายด้วยสีขาว หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ลูกค้า น็อตไม่มีรอยถูกไขน็อตไม่มีขยับเลยค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ ปรับโหมดขับขี่ได้ 2 โหมดนะคะ Eco Mode แล้วก็ Power Mode ค่ะ ภายในนะคะ ก็จะมีเป็นสำเนารถให้นะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้เป็นรถมือเดียวเลยนะคะ ด้านในก็จะมีเป็นคู่มือรถนะคะมาให้ หัวน็อตนะคะ ตามซอกประตู หัวน็อตสวยๆเลยค่ะ ไม่มีรอยถูกไขนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเลย ภายในนะคะ ก็จะได้เป็นแอร์นะคะ ด้านหลังก็จะได้เป็นแอร์หลังนะคะ แบบแยกโซนซ้ายขวาค่ะ เบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีขาวนะคะ เบาะเงาๆเลยนะ เบาะไม่มีรอยแตกรอยยับเลย กระบะไลเนอร์นะคะ สวยๆเลยนะ ไม่มีช้ำเลยนะคะ กระบะไลเนอร์ก็ยังคงใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟท้าย multi-reflector นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยค่ะ โลโก้ตัวอักษรนะคะ ติดอยู่ครบทุกตัว กล้องถอยนะคะ ติดตั้งจากโรงงาน เป็นตัว 2.4G นะคะ ปี 2018 ได้เป็น 4 ประตูนะคะ เกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงินนะคะ สวยๆเลยค่ะ ได้ไปพร้อมกับทะเบียน 6 กไก่สเสือนะคะ 248 กรุงเทพมหานครค่ะ ล้อแม็กขอบ 17 นะคะ ยางปี 21 ได้เป็นแม็กขอบ 17 ยางปี 21 นะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าตัดต่อมาแน่นอนนะคะ กระจกเดิมแท้นะคะ จากโรงงานทุกบานเลย เม็ดอาร์ตที่ประตูนะคะ สวยๆเลยนะลูกค้า หัวน็อตนะคะ สวยๆเลย ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้ เบาะก็ยังคงใช้งานได้ปกติเช่นกันนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 162,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับไมล์กอไมล์แน่นอนค่ะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หุ้มหนังสวยๆเลย หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้นะคะ บอกเลยว่าภายในนะคะ ใหม่ๆเลยนะคะคันนี้ ภายในใหม่ๆเลยนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ราคา 610,000 บาทเท่านั้นนะคะ หัวน็อตนะคะ สวยๆเลย เดี๋ยวฟางพามาดูในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถนะคะ ต่อเลยค่ะ ในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถนะคะ ลูกค้า หัวน็อตนะคะ สวยๆเลยค่ะ หัวน็อตไม่มีรอยถูกไขไม่มีขยับเลยนะคะ เครื่องยนต์นะคะ รับประกันเลยว่าไม่มีไหลมียืมแน่นอนค่ะ รอยปั๊มนะคะ จากโรงงานนะคะ ก็ยังคงติดอยู่ชัดเจนนะคะ สติกเกอร์มอก.เพจรถปีรถนะคะ ติดอยู่ครบนะคะ บอกเลยนะคะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถ 4 ประตูนะคะ เกียร์ออโต้นะคะสำหรับแบรนด์โตโยต้าของเรานะคะ บอกเลยว่ายอดจัดนะคะ ได้ล้นๆเลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ราคา 610,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถเข้ามาดูรถนะคะ มาเช็คเครดิตได้ที่บริษัทเลยนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะคะ เปิดทำการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเช็คเครดิตได้เลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดอยากออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์ของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีรถสไลด์นะคะ ส่งมอบถึงหน้าบ้านเช่นกัน ค่าใช้จ่ายนะคะ ก็สามารถเช็คได้เลยนะคะ สามารถเช็คระยะทางได้เช่นกันนะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะ ก่อนจากกันนะคะ วันนี้ฟางฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ฟางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ